โกรธง่ายฉุนเฉียว เสี่ยงอัมพาต สิบสี่ เท่า งานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน European Heart Journal พบว่า หนึ่งในสิบเอ็ด ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มีอาการโกรธหรือเครียดจัดก่อนแสดงอาการ อีกงานวิจัยใน Neurology ระบุว่าคนที่มีความโกรธหรือความเครียดทางอารมณ์อย่างรุนแรง จะมีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งชั่วโมง ในบางกรณีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่ เท่าในช่วงสองชั่วโมงหลังจากโกรธจัด เมื่อเราโกรธ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะพุ่งสูงขึ้น ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น และเลือดจะมีแนวโน้มแข็งตัวมากขึ้น เมื่อเป็นบ่อยๆ นานๆ วันหนึ่งมันก็ปริมีลิ่มเลือดมาอุดอัมพาตทันที วัดความดันตอนปกติก็โอเค แต่ถ้าวัดตอนเหวี่ยงนี้อาจขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เขาเรียกความดันแกว่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดี คนแบบไหนที่เสี่ยงโกรธจนเป็นอัมพาต หนึ่ง หัวหน้าขี้วีน คนที่ชอบควบคุมทุกอย่าง จะรับมือความขัดแย้งไม่ได้ ปรี๊ดแตก สอง คนเจ้าระเบียบสุดโต่ง คนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบทุกอย่าง จนหงุดหงิดง่าย เรียกว่า perfectionist จะเอาอะไร perfect หมด สาม คนอารมณ์ร้อน โมโหง่ายกับเรื่องเล็กน้อย ผัวเมียตีกันประจำวันหนึ่งติดเตียงทั้งคู่ สี่ คนที่เก็บกดแล้วระเบิดทีเดียว ไม่ค่อยแสดงความโกรธออกมา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งก็ระเบิดอย่างรุนแรง พวกนี้เหมือนระเบิดเวลา พออารมณ์มาสมองตีบไปเลย อาจารย์สุรัตน์ซึ่งเป็นผู้วิจัยเรื่องนี้ บอกว่าพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้ว่า การโกรธก็เหมือนการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้อีกฝ่ายตาย แต่เราม้วยมาลายไปด้วยกัน แล้วอาจารย์สุรัตน์ก็ให้คาถาไว้เพื่อป้องกัน โดยท่องสามจบว่า โกรธมากอัมพาตติดเตียง โกรธมากอัมพาตติดเตียง โกรธมากอัมพาตติดเตียง